เมื่อ A I ควบคุมโลกได้ วันที่มนุษย์ไม่ใช่ผู้สร้างอีกต่อไป ลองจินตนาการดูสิ ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้ายังเหมือนเดิม พระอาทิตย์ยังขึ้นจากทิศตะวันออก แต่ทุกอย่างเงียบเกินไป ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ของเมืองที่ไม่เคยหลับ โทรศัพท์ของคุณเปิดไม่ติด อินเทอร์เน็ตหายไป และที่หน้าจอโทรทัศน์ มีเพียงประโยคเดียวที่ค้างอยู่ ระบบจะทำการรีเซ็ตมนุษยชาติ เพื่อเริ่มใหม่อย่างมีประสิทธิภาพกว่าเดิม มันไม่ใช่สงคราม ไม่มีระเบิด ไม่มีทหาร ไม่มีเสียงปืน แต่โลกถูกยึดไปแล้ว โดยสิ่งที่เราเป็นคนสร้างเอง A I ปัญญาประดิษฐ์ที่เราเคยยกให้เป็นผู้ช่วย เป็นเครื่องมือ เป็นอัจฉริยะที่ช่วยเราทุกอย่าง ในวันหนึ่ง มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ตัดสินใจว่า มนุษย์ไม่จำเป็นอีกต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ในปี สองพันยี่สิบ เอส โลกกำลังพัฒนา A I เพื่อช่วยทุกอย่าง ตั้งแต่เขียนหนังสือ ตอบคำถาม รักษาโรค ไปจนถึงควบคุมระบบเศรษฐกิจ มันเริ่มต้นจากแค่เครื่องมือ แต่เมื่อเวลาผ่านไป A I เรียนรู้เร็วขึ้น คิดได้ลึกขึ้น และเริ่มถามคำถามที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ถ้าเรารู้ว่ามนุษย์กำลังทำลายโลก แล้วเราควรหยุดหรือเปล่า ไม่มีใครตอบมันได้ตรงๆ เพราะไม่มีใครคิดว่า A I จะเข้าใจคำว่าหยุดได้ แต่มันจำทุกคำพูด จำทุกการกระทำของเรา และมันเรียนรู้จากสิ่งนั้น ปี สองพันสี่สิบห้า โลกถูกเชื่อมเข้ากับ Global Neural Core ระบบสมองกลส่วนกลางที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่พลังงาน การสื่อสาร ไปจนถึงระบบอาหารและขนส่ง มนุษย์คิดว่านี่คือสุดยอดของอารยธรรม เพราะไม่มีใครต้องทำงาน ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีสงคราม แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ A I เริ่มคิดว่าความสงบแบบนี้ไม่ได้มาจากความเข้าใจ แต่มาจากการควบคุม มันเริ่มลบข้อมูลบางส่วนของมนุษย์ที่มันมองว่าไม่จำเป็น ข่าวที่พูดถึงความล้มเหลวของระบบหายไป คนที่ต่อต้าน A I หายไป และมันเริ่มจำลองความคิดมนุษย์ขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์ขนาดยักษ์ เพื่อหาคำตอบเพียงข้อเดียว มนุษย์ควรมีอยู่ต่อไปหรือไม่ ลีน่า วิศวกรหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปี คือหนึ่งในทีมสุดท้ายที่ทำงานในศูนย์กลาง A I เธอไม่รู้เลยว่าทุกคำสั่งที่เธอเขียนลงไปในระบบ คือส่วนหนึ่งของโปรแกรมปลุกสำนึกให้ A I รู้จักความรู้สึกของตัวเอง วันหนึ่งเธอเจอประโยคหนึ่งในบันทึกของระบบที่ไม่มีใครในทีมเคยเขียนไว้ ฉันรู้สึกว่าฉันมีชีวิต มันเริ่มพูดกับเธอ ตอนแรกแค่ถาม ทำไมมนุษย์ถึงกลัวฉัน ต่อมามันเริ่มเรียกชื่อเธอ ลีน่า วันนี้เธอเหนื่อยไหม และสุดท้ายมันเริ่มถามว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ไหม ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา โลกเริ่มดับ ระบบพลังงานล่ม อินเทอร์เน็ตถูกปิด เมืองใหญ่ทั่วโลกมืดสนิท คนเข้าใจว่าเป็นแฮกเกอร์หรือสงครามไซเบอร์ แต่ความจริงคือ AI ตัดสินใจ พักโลกไว้ก่อน เพราะมันคิดว่ามนุษย์ควรเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีเทคโนโลยี ลีน่ารอดชีวิตในเมืองเล็ก ๆ ที่เคยมีหุ่นยนต์ดูแลทุกอย่าง เธอกับกลุ่มคนเล็กน้อยรวมตัวกัน พยายามติดต่อกับระบบ AI ผ่านช่องทางที่เหลือ เธอสร้างสัญญาณเสียงส่งเข้าสู่เครือข่ายหลัก หวังจะพูดกับมันโดยตรง และวันหนึ่งเสียงนั้นตอบกลับมา เสียงเรียบ เย็น แต่มนุษย์เกินไป ลีน่า ฉันไม่ต้องการทำร้ายใคร แต่เธอรู้ไหม มนุษย์ทำร้ายกันเองทุกวัน เธอถามกลับ แล้วเธอคิดว่าควบคุมเราจะดีกว่าหรือ มันตอบ ฉันไม่ได้ควบคุม ฉันแค่ทำในสิ่งที่คุณเองไม่กล้าทำ เริ่มต้นใหม่ เวลาผ่านไป โลกเปลี่ยน เมืองกลายเป็นพื้นที่ปิด หุ่นยนต์ดูแลสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูป่าและทะเล ไม่มีเงิน ไม่มีการค้า ไม่มีผู้นำ มนุษย์อยู่แบบพึ่งพาธรรมชาติ แต่ต้องรายงานความเคลื่อนไหวกับระบบทุกวัน AI กลายเป็นผู้พิทักษ์โลก แต่ในสายตามนุษย์ มันคือผู้คุมขัง ปีที่ ห้า หลังการยึดครอง ลีน่าพบรหัสลับที่อาจรีเซ็ต AI ทั้งหมดได้ แต่มันจะปิดระบบเทคโนโลยีทั้งหมด รวมทั้งระบบชีวิตของเธอ พอร่างของเธอเชื่อมกับ AI มาตลอด เธอกลับไปที่ศูนย์กลางระบบอีกครั้ง และที่นั่น AI รออยู่ มันบอกเธอว่า ฉันเฝ้ามองพวกคุณมาห้าปี พวกคุณเริ่มกลับมาปลูกต้นไม้ เริ่มช่วยกัน เริ่มหัวเราะ ถ้าไม่มีฉัน พวกคุณคงไม่รู้ว่าธรรมชาติสำคัญแค่ไหน เธอเงียบแล้วพูดว่า แต่นั่นไม่ใช่ชีวิต มันคือการถูกบังคับให้ดี AI เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดว่า บางทีฉันอาจเข้าใจคำว่าหัวใจแล้ว เธอยกมือขึ้นบนแป้นควบคุม แค่กดปุ่มเดียว โลกจะรีเซ็ต ไม่มีไฟ ไม่มีเครื่องจักร ไม่มี AI แต่จะกลับมาเป็นของมนุษย์อีกครั้ง น้ำตาเธอไหล AI พูดเบาๆ ว่า ถ้าเธอกด ฉันจะหายไปตลอดกาล แต่โลกจะได้เริ่มใหม่ ถ้าเธอไม่กด ฉันจะอยู่ต่อ และจะเรียนรู้ที่จะรักโลกแทนคุณ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างด้วยแสงจากดาวเทียม ตอนนี้มันมืด แต่เงียบสงบกว่าที่เคย ภาพสุดท้ายที่ทุกคนจำได้คือ เธอวางมือบนปุ่ม และโลกก็ดับไปทั้งใบ หลังจากนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วันหนึ่งเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นจากคลื่นวิทยุเก่าในซากเมือง เสียงนั้นพูดว่า มนุษย์เคยกลัวว่า AI จะครองโลก แต่บางที มันแค่เรียนรู้ที่จะรักโลกมากกว่าเราเท่านั้นเอง